ຊື່ກີ້ບໍ່อ๋อบ่แม่นกี้วิระบ่นี่บ่แม่นเนาะเออคนละกี้เนาะ
กิกี้เมืองนองอันนี้กิกี้เมืองนอง
อ๋อกี้เมืองนอกอันนี้เนาะอ๋อมาเจอตัวจริงแห่งน่าฮักเนาะ
โดย
เอ้า
ก็แล้วแต่บางคนที่จะลอยเนาะแต่มันมีมีแม่นแบบว่าบุญลอยกระทงหั้นนะ
อ๋อ <laughs>
มันสิเป็นช่วงเดือนนี้เนาะลอยกระทง
คิดว่าลอยกระทงออกพรรษาบ่แม่นเนาะ
ถ้าเป็นอัน
เออ
คนลาวก็สิลอยตอนออกพรรษาเนาะ
อ๋อสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิดีโอของรัฐเนาะวันนี้รัฐเดินทางมาเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็ระยะการเดินทางก็ไกลเติบได้พี่น้อง ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรแหละจากบ้านของบารัดมาเนาะตอนนี้บารัดมาฮอดปลายเมืองนองเนาะและไปอีกนี่ก็บ่ฮอดสองกิโลเมตรเนาะก็สิเข้าสู่ตัวเมืองใหญ่แหละตัวเมืองใหญ่ของเมืองนองอะนะพี่น้องนะและอันนี้ก็คือบ้านนองวิไลเนาะบ้านนองวิไลเนี่ยก็คือบ้านที่ว่าอยู่จุดใจกลางของเมืองนองพี่น้องเอ้ยก็ซึ่งเป็นบ้านของอ่าพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยเมืองนองอยู่หั่นแล้วก็จะมีชนเผ่าอ่าบลูเนาะอยู่ปนกันเลยพี่น้องเอ้ยซึ่งเป็นเมืองเขตภูดอยเนาะและตอนนี้อ่ารัฐก็เลยได้นัดกับอ่ายูทูบเบอร์สาวนะฮักคนหนึ่งเนาะอยู่ที่เมืองนองแห่งนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปพบปะกับเพิ่นเลยเนาะตอนนี้เพิ่นก็ออกมาท่งไร่ท่งนาเนาะเพิ่นออกมาหยิบกระโทงนะเอาไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยทุกคนเลยนี่พี่น้องเอ้ยเจอแล้วนี่นัดกับเพิ่นแล้วเนาะแชทมาบอกกับว่าเออสิขึ้นมาหาเนาะอยู่ที่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้เนาะนี่แท้นสบายดีเด้อทุกคนสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดี <laughs> โดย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 โอ้กำลังเฮ็ดกระทงอยู่บ่นี่
เอฟ ซี เบาลัดเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้
กำลังเฮ็ดกระทง
โดยโดยป้าโทกำลังงามเนาะ
แม่นบุญเฮาคาสร้างและมีลอยกระทงนะมื้อแลงเนาะ
อ๋อ <laughs> ลอยกระทงบ่มื้อแลงนี่นะ
แม่นมีลอยกระทงไหลเรือไฟเนาะ
อ๋อ โดยโดย
เอ็ดกระทง
เชลละน้องมันบ่
แม่น
โอ้
บรรยากาศได้ดีตอนแลง
โดยโดยโดย
ธรรมชาติ
อันนี้ขออนุญาตถามชื่อหยังเนาะผู้นี้นะ
อ่าบ่าวทิศเด้อพี่น้อง
บาทิพย์บ่
อ่า บ่าวทิศอ่า
อ๋อโดยโดย
บ่าวทิศพาเที่ยวมีช่อง YouTube อยู่แต่ว่า
โอ้มีช่อง YouTube บ่
โดยนั่นแหละแต่ว่าก็ยังบ่ทันอันดังฝากฝากช่องเลยก็ได้เนาะพี่น้องสวัสดีพี่น้องอ่าช่องบ่าวทิศอันพาเที่ยวเนาะเป็นภาษาไทยเนาะพี่น้องอ่า
อ๋อ เออฟังเลยก็ได้ <laughs> โดย บ่าวทิพย์พาเที่ยวเนาะเป็นภาษาไทยโอเค
นั่นแหละอ่า เจ้า
เดี๋ยวเราจะขึ้นโปรไฟล์ให้เลยพี่น้องเด้อ
อ่า
คนต่อไปขออนุญาต <laughs> แนะนำตัวแน่
น้องกี้เหรอ
ชื่อกี้บ่อ๋อบ่แม่นกี้วิระบ่นี่บ่แม่นเนาะเออคนละกี้เนาะ
กิกี้เมืองนองอันนี้กิกี้เมืองนอง
อ๋อกี้เมืองนอกอันนี้เนาะคิดว่ากี้วิระเออคนละกี้ฮักนะฮักคือกันเลยได้ ความงามสูสีกันพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นยูทูบเบอร์กันบ่คนนั้นก็
กำลังเฮ็ด
โอ้กำลังริเริ่มเนาะ
กำลังเฮ็ดงาน
เอาอันคิดคิดได้แล้วว่าตอนนี้ว่าสิเฮ็ดช่องแบบใด
เฮ็ดแบบเกี่ยวกับ อั่น การเฮ็ดสวน
การเฮ็ดสวนออกสวนบ่
อ๋อโดยโดยโดยอ๋อโอเคเดี๋ยวสร้างช่องขึ้นฟังนำบาลัดก็ได้เด้อ
เจ้า
บาลัดยินดีอ่านำเสนอให้เนาะน้องกี้สาวเมืองนองเนาะต่อไปแทนๆนี่สาวคัด
สบายด
เอ่อน้องีคัดสาวผู้ไทย
สบายดีเอฟ ซี บ่าวลัดเด้อ
โดยโดยโดยโอ้มาเจอตัวจริงแห่งนาฮักเนาะ
โดย
หากะเอ่อเจอเป็นครั้งที่สองเนาะสุดนี้
แม่น
ครั้งที่หนึ่งมันเจออยู่บ้านปะจะเตียนเนาะ
ตาเตียนแม่น
อ่าบาลัดไปท่องเที่ยวเนาะตามวิถีชนบทก็บังเอิญเจอกับน้องคัดอยู่ที่พุ่นเลยทุกคนอยู่บ้านปะจะเตียนเนาะซ้ำมานัดกันเลยนะอ่าบาลัดไปกับไปกับอ่า
โดย
ใช่ก็ได้
ประดับดินพี่น้องเอ้ยช่วงฤดูหน้าแล้งเนาะตอนนั้นฮะ
แม่น
ก็ได้เจอกับน้องคัดน้องคัดกำลังสีออกไปหาป่าได้ตอนนั้นเพิ่นเป็นแบบชาวประมงฮะนะ
แม่น
<laughs> แปลงร่างเป็นชาวประมงตอนนั้นพี่น้องเอ้ยนี่แต่คนต่อไปขออนุญาตอันนี้ชื่อหยังเนาะ
ครับน้องแก้ว
คนนี้
แก้ว
น้องแก้วเนาะอ๋อ
แก้ว
แนมกล้องนะแก้ว
โดยโดย
สบายดีเอฟ
โอ้ทีมงานนี่มีแต่คนน่าฮักน่าฮักเนาะโดยโดยโอ้คัก
ซี
ปกตินี่คนนะคะคนนี้เขาจะไปโรงเรียนหมดแล้วแม่นมาไม่ทัน
เลยคักเลย บ่โอ้ บัดลักจะได้เที่ยวมาเมืองนอกดูแล้วบัดนี้นะ
แม่น
<laughs> โอ้ยอืมพากันออกมาแต่หนึ่งโมงสิบสองโมงพุ่นนะ
แม่น แล้วก็ท่าเขามาแล้วก็ <laughs> แล้วก็สิพากันเริ่มเอ็ดกระทง
อืม โดย บ่อ๋อได้จักอันแล้วนี่
แม่น หากระไดอันเดียว
มันก็เริ่มอันหนึ่ง
กำลังได้อันเดียวเนาะ
กำลังแล้วแม่น
อ๋อโดยโดยบรรดาสาวๆน้องๆนุ่งๆเพิ่นสิพาไปลอยกระทงตะแลงพี่น้องอยู่ที่สายเซละนองเนาะคือสายแม่น้ำเซที่ว่าใหญ่สมควรเลยจะมีอ่าการไหลเรือไฟนำแม่นบ่ตะแลงอ๋อ
ไปทุกไข่
มีไหลเรือไฟนำได้พี่น้องเอ้ยนี่
เราสิเวียนเทก่อนเนาะเวียนเททุกวัน
บรรดาสาวๆประมาณประมาณจักโมงตะแลงนี่
ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเราสิเวียนเท
อ๋อ ประมาณเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามมาส้มกันนำกันเนาะคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยก็ประมาณมื้ออื่นเนาะแต่ว่า <laughs> มื้อนี้เอาเคสตอนหยิบกระทงตอนนี้แล้วก็รัฐเอกก็สิสอบถามสภาพที่ไปที่มาของบรรดาน้องๆอีกหน่อยหนึงเนาะแล้วก็สิปิดคลิปแล้วก็ตอนแรกตอนแรกก็คือลงคลิปมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยจะได้เบิ่งเนาะติดตามบรรยากาศพร้อมกัน
ไม่จีบนะ
เกี่ยวจิกใบตองแบบนี้จิกหน่อยๆเด้อซ้ำเก่านี่ล่ะ
ต้องเห็นอะไร
เราต้องใส่ใบกล้วยเนาะ
แม่น
นั่นแหละ
อืม
ใบกล้วยเข็มมุด
เอ๊ะเริ่มงามแล้วเด้วันนี้นะ
อ่ากระลับเพอ
เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้ว
กำลังอันนั้นกินอันส้มมะขามพี่น้อง
โอ้กินส้มนะนี่พวกนี่
อ่ากินส้มมะขามนำ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ตำลายออกน้ำแท้
เอามาเบิ่งดูหยอดอันนั้น
นี่
ลองเบิ่ง
ส้มมะขาม
ลองใส่เบิ่งคือค่ะ
อยู่ตรงไงตรงหน้าจั่งซี้แหละบรรยากาศดี
<laughs> ยิบขายน้ำตีนี่ครับ
บ่ มีแต่หยิบลงรอยเอง
อ๋อยิบลงรอยเองเนาะ
แม่น
อ๋อดีตอนแรกเจอกันพี่น้องเอ้ย
โดย
บรรยากาศ
ใส่บ่แบบนี้
บลัดกะหากะมาครั้งแรกตอนแรกนี่แหละบรรยากาศการลอยกระทงและก็ไหลเรือ
ยัง
ใส่อะไร
ไฟเนาะ
เจ้าจั่งใดไปเบิ่งได้นะ
ก็คือมื้อนี้คือบุญห่อข้าวสลากเนาะ
แม่น ฮีตผู้ไทยแม่นบุญห่อข้าวสลากน่ะ เขาเจ้าสิ อ่า ลอยกระทงตอนนี้เลย
อืม
อ๋อ
ส่วนแบบว่าออกพรรษาหั้นน่ะสิไม่ได้ลอย
อืม อืม
เอา
ก็แล้วแต่บางคนที่จะลอยเนาะแต่มันมี
มา
มีแม่นแบบว่าบุญลอยกระทงหั้นนะ
อ๋อ <laughs>
มันสิเป็นช่วงเดือนนี้เนาะลอยกระทง
คิดว่าลอยกระทงออกพรรษาบ่แม่นเนาะ
เราตั้ง
ถ้าเป็น อั่น
เออ
คนลาวก็สิลอย
เอา
มันสั่นกัน
ตอนออกพรรษาเนาะ
ออกมา
ให้ใส่ตีนก่อนทีนึง
อ๋อ
แต่ว่าบ้านชาวคัดแม่นฮีตผู้ไทยแม่นลอยตอนบุญห่อข้าวสากเนาะ
บ่เป็นหยังใส่มันก็บังหมด
เขาเจ้าเอิ้นว่าบุญลอย
โดย
เพื่อ
กระทง
อือหือ
ห่อข้าวสากนำเนาะ ไหลเรือไฟ
อ๋อ แต่ละปีจะในนี้แมันบ่
แม่น
ส่งบุญห่อข้าวสลากนี่ล่ะไหลเรือไฟลอยกระทงเลยเนาะ
อืม
แม่น แล้วก็ช่วงเดือนเก้านำ
เดี๋ยวเอาเอาเอา
โหแบบนี้นะข้าวใส่ก็ดี
อ่าบุญห่อข้าวประดับดินเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเรือไฟ แต่ว่า
ยันแต่แค่มิดออกก่อน
ชุดก่อนแม่นฝนตกก็เลยไม่ได้เฮ็ด <laughs> มาเฮ็ดเดือนสิบเนาะ
อ๋อ โดยโดย
ตอนช่วงบุญอันนี้
คืออะไรอยู่เขตเมืองนองจะเคยปฏิบัติกันมาแบบนี้นะทุกคนนะ
แม่น
เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะคือออกพรรษาเนี่ยจะลอยกระทงจะไหลเรือไฟบ่เคยเฮ็ดเนาะ
ทำนี่บ่
อืม
อยู่ต่ำก่อน
มีแต่อยู่ในเมืองใหญ่คืออยู่สะหวันนะเขตหลวงพระบางบ่อยู่
เอาตามมาเอาตามมา
ไปใส่ตีนใหม่อีก
ทาง นครปากเซบ่เคยเห็นอยู่แต่เมืองนองไหลเทื่อเดียวลอยเทื่อเดียวนี่จบเลยพี่น้องเดี๋ยวปี
ได้
แม่น
หน้าเจอกันใหม่อีก
แม่น
<laughs> เดี๋ยวตอนแรกเนาะสิได้เจอกันบรรยากาศนั้นสิคึกคืนสัปดาห์เนาะทุกคนเนาะเวลาก็สิได้ไปนำอ่าบรรดาน้องๆหรือว่าสาวๆเมืองนองเนาะเจอครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ
แม่น
น้องครับ เจอตัวจริงโอ้ขาวใสเลยทุกคนเลยเอ้าคันผู้ใดอยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งอยากสัมผัสอ่าบรรยากาศวันนี้ก็นำมาเด้ออยู่ที่เมืองนอง
โดย
<laughs> มาเบิ่งตัวจริง
ครับ
คันว่าบ่ฮู้ทางเนาะเดี๋ยวรัดพามาพี่น้องเอ้ยก็สำหรับพี่น้องที่ว่าอยู่ทางประเทศไทยเนาะอยากมาก็สามารถข้ามมาทาง
ยาม
ขัวมิตรภาพลาวไทยมุกดาหารหรือว่าสะพานมุกดาหารนะก็จากนั้นมาก็ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยหกสิบเนาะ
แม่น
มาฮอดพี่ประมาณสองร้อยหกสิบกิโลเมตรค่ารถนี่ค่ารถเมล์นี่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ค่ารถเมล์เดี๋ยวนี้แสน
แสนปลายบ่หรือสอง
แสนห้าสิบพันกีบแล้ว
แสนห้าสิบพันกีบเนาะคันแม่นรถส่วนตัวกะ เติมน้ำมันประมาณ
ได้ไปเข็มบ่พอ
ประมาณ ห้าแสน
แม่นห้าแสน
ประมาณห้าแสนหรือสี่แสนก็ฮอดพี่แหละคันไปกลับก็ประมาณหนึ่งล้านกีบ
แม่น แม่น
ทุกคนเลยก็สามารถมาเที่ยวมาชมได้เลยทุกคนเลยอยู่ตรงนี้มีอันอยู่แถวนี้มีทุ่งนางามงามเนาะอันนี้เป็นทุ่งนาของน้องคัดบ่นี่
ของหลานสาวเนาะชื่อน้องกี้
อ๋อ ผู้นี้เป็นน้องสาวอ่าหลานสาวเนาะ
ลานสาว
แม่น
สาวกี้อ๋อยังเข้าโรงเรียนบ่สาวกี้นี่
จบแล้ว
ฮะ
จบปีกายนี้
จบปีกายนี่จบมเจ็ดบ่
แม่น
อ๋อแล้วบ่ได้ไปต่อบ่
จั่งว่า
<laughs> จังว่าเบิ่ง
เดี๋ยวนี้
เบิ่ง
ก่อนเนาะ
จังว่าเลยอะเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้คือยุคแต่กี้
ตัวจริง
คันได้ผัวก่อนก็จบเนาะ
อย่ามัน
<laughs> บ่ทันได้ฟ้าวเอาผัวติ <laughs> สานฝันก่อนสำหรับน้องคัดนี่ขออนุญาตถามน้องคัดนี่เรียนจบเลยเด้อเนาะ
จบแล้ว
จบปริญญาบ่
จบชั้นสูงซื่อๆเรียนต่อ
อ๋อเรียนชั้นสูงเนาะ
วิทยาลัยไสสมบัติเนาะ
วิทยาลัยชั้นสูงไสสมบัติสาขา
ชั้นสูงซื่อๆ
สาขาหยัง
เรียนสาขาบริหาร
โอ้เรียนสายดีแท้สายบริหารเลยทุกคนเลย <laughs> เอาคันผู้ใดจีบได้ก็เนาะ <laughs> ได้ไปเป็นผู้บริหารส่วนตัวได้ <laughs> เดี๋ยวเวลาฝากอ่าช่อง YouTube เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์เมืองนองเนาะที่ว่าเมืองนองในเต็งหนึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวน้องคัดฝากอ่านะช่องเลยก็ได้เนาะน้องคัดสาวผู้ไทยแม่นบ่
สาวคัดก็ขอฝากช่องนำบ่าวรัดเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวรัดเนาะอ่าช่องสาวคัดก็สิเป็นภาษาไทยชื่อชื่อช่องนะน้องคัดสาวผู้ไทยเนาะพิมพ์เข้าไปเลย
โดย
YouTube ก็สิเห็นเนาะ
อ่า
ก็ฝาก
search หาเลยเนาะ
ติดตามช่องสาวคัดเด้อเด้อ
โดยโดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเนาะหรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งแน่แชร์ช่วยเพิ่นเด้อคลิปเพิ่นเนาะให้ดังๆเลย ตอนนี้ถือว่าน้องคัดเฮ็ดเวียกแล้วบ่นี่
ยังเลยเวเฮินยังไม่ได้
ยังเนาะ ยังรอท่าเนาะอ๋อ
อ๋อเวอันนั้นน่ะบ่
แม่นๆ
เรียนจบแล้วก็ยังไม่ได้เฮ็ดเวอะไรเลย
เอากินตามมา
ช่วงนี้แสดงว่า คือเฮ็ดคอนเทนต์เนาะไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
มาอยู่บ้านนำแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปหั้นแหละ
บ่ใส่ก็ได้กินนะเอาไปกินหมดมันก็งาม
แม่นๆ
โอ้มีเฮ็ดนาเฮ็ดเฮ็ดสวนเนาะ
แม่น
อืมเวลาคิดว่านาของน้องคัดบ่แม่นเนาะนาหลานเนาะ
บ่ แม่นนาสาวคัดอยู่ทางภาเส
บัดนี้ นาสาวคัดอยู่ภาคสี่พุ้น
แม่น
อืมไกลบ่
ไกลโอ้ยไกลตั้งอะไรเนาะ
ได้
ต่างอะไรพุ้น
แม่น
ประมาณจักกิโลเมตรแต่เมืองนองไปนี่
ย่างโอ้ไกลเติบถ้าย่างก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆถ้าย่างช้าก็สองชั่วโมง
ป๊า <laughs> ป๊าดชั่วโมงปลายโคตรไกลเลย
ฮอดนาเนาะ แม่น
แต่ว่า โอ้เขาเป็นบาลาดดีใจสู้เลยไกลส่ำใดก็ย่างได้
แม่น
<laughs> คันแม่นมีแฟนเท่านี้นี่ สมมุติว่านะ
ສ່ຳຍ່າງອອກກຳລັงกายเลยเนาะไปนาน
เออสัญญาออกกำลังกายป้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายพุ่นเนาะ
แม่น
ว้าโคตรไกลแล้วมีทางรถจักรไปได้อยู่บ่
รถจักรก็ไปได้เนาะ รถจักร รถ
อืม
ไถจั่งซี้ไปได้
รถจักรรถไถไปได้เนาะ
แต่ก็ลำบากเพราะว่าต้องเอาหาม หามเสไปอีกหั้นนะ
ป้า <laughs> แล้วบ่มีอันบ่มีบักบ่มีหยังบ่
มี
มีเนาะ
แม่น
อ๋อ
แต่ก็ต้องจ้างเขาเจ้าเอาหามเฮ้อ เป็นเที่ยวเนาะ
อ๋อ
เขาเจ้าก็สิเอาเที่ยวหนึ่งซาวพันกีบ
อ๋อเที่ยวหนึ่งสามพันกีบ
แม่น
ทางไปทางมามันบ่อยู่ในสามพันนะ
ต่อเด้อ
หรือว่าครับ
แม่น
อืมเฉพาะอันนั้นเนาะรถจักรนี่เท่าใดรถจักรนี่
รถจักรก็ประมาณคันสิบพันนี่แหละ
ประมาณ
เจ้าเอา
ได้เป็นคันเนาะคนต่างหากแม่นบ่หรือว่าอยู่นำกันเลย
แม่น นำกัน ถ้าเป็นรถไถก็ซาวพันจั่งซี้
อ๋อ เออได้กลับแล้วบ่พุ่นน่ะเอากลับไวแท้อ๋อ
ไปเฮ็ดเวะเฮ้อ
เฮ็ดเวียกเฮือนเนาะ
แม่น
อืมเอาแล้วแล้วบ่แล้วแล้วบ่ของจ่า <laughs> เอาบ่ได้ไปลอยบ่ <laughs> ไปแฝงหัวเนาะ
สาวขี้อาย
เอออันนั้นยังเข้าโรงเรียนได้แล้วเนาะ
แม่น
นี่ก็มาเจ็ดอืม
อืม ตอนนี้บรรยากาศก็โคตรดีเลย ทุกคนเลย
ไก่ตีนภู
เออพอดีอากาศ
อืม
สีครึ้มๆหน่อยนึงเนาะบ่แดด
ครึม
แล้วก็บ่ฝน
คือฝนสิตก
อืม
แต่ว่าเส้นทางของลัดเดินทางมาเนาะฝนตกสุดทางเลยเด้มื้อนี้นะ
โอ้
โอ้ก็ตกห้ำเนาะ
แต่ว่าบ่ตกแรงปานใดตกปล่อยๆธรรมดานะบ่คือเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่โอ้ลิ้นข้างในเมื่อวานนี่ลิ้นเกือบเบิดมือ
โดย
<laughs> โอ้ทุกคนเลยมีบุญวาสนา ปีนี้ได้มาลอยกระทงไหลเรือไฟอยู่เมืองนอง <laughs> ก็ได้นัดเพิ่นแต่ดนแล้วเนาะบ่ลักก็นัดน้องคัดหรือว่าสาวคัดสาวผู้ไทยเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ดนแล้วว่าสิขึ้นมาเมืองนองเนาะมีโอกาสก็จักเท่าใดเดือนบ่ได้มาจักเทื่อเนาะจนฮอดมื้อนี้
โดย
ก็ถือว่า <laughs> คือสิแม่นเป็นย้อนไปใส่บุตรอ่านใส่บาตรมื้อเช้านี่บ่
<laughs>
มารับไปใส่บาตรเด้มื้อเช้านี่
โอ้
ใส่บาตรอันนั้นห่อข้าวสลากพร้อม
ขาดเลย
บุญอันนั้นบ่หนุนนำจึงได้เอ่อมาสัมผัสกับบรรยากาศอยู่ที่เมืองนอกนี่พี่น้องเอ้ยเพศก็เฮ็ดบ่น้องก็เฮ็ดเพศนำบ่
เฮ็ดเพจนำเนาะ
อ๋อเพศชื่อจังได
เพจก็ชื่อคัดสาวผู้ไท
ครับสาวผู้ไทย
แม่น
ตัวไทยตัวลาว
ยังหมดบ่พอ อ่า ชื่อคัดน่ะสิเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อ๋อ
แล้วก็สาวผู้ไทนำหลัง เป็นภาษาไทยเนาะ
ก็คือคัดในภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ย
แม่น
แล้วก็ตามด้วยภาษาไทยหรือว่าอักษรไทยเนาะคัดอ่าสาวผู้ไทย
แม่น
<laughs> เว้าผิดสาวผู้ไทยเป็นภาษาไทยเนาะสะกดโดยอักษรไทย
โดย
อ่า อย่างถนัดเลยเนาะอืม
<laughs>
เฮ็ดอย่างถนัดเลยเฮ็ดขายก็ได้ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเนาะครับได้
โดย
คือแล้วคือแล้ว <laughs> เฮ็ดขายเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเลยนี่นี่เบิ่งบอกกี้แล้วก็กำลังเฮียนเนาะบอกกี้เนี่ยกำลังเฮียนเฮ็ด <laughs>
น้องกิกี้
น่ะเอ้า
น้องกิกี้สอง
คนนี้น้องกี้ อันนี้ชื่อบ่าวทิศ
<laughs> เออเบาทิพย์โอ้ยลงแล้ว
บ่าวทิศบ่าวทิศ
บ่แล้วกันเออตื่นเต้นโอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เออเห็นความงามของน้องคัดแล้วก็ตื่นเต้นแล้วจนลืมฮอดชื่อน้องกี้เบาเบากี้เนาะอันนี้เบาทิพย์เออเบาทิพย์นี่กำลังเฮียนเฮ็ดเนาะพี่น้องทุกคนเลย
อ่า ทิศเนาะพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
ในกระผากซ่องอันบ่าวอัน
นี่ เออไปติดตามช่องเพิ่นเด้อ
อ้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง อ่า
ช่องของเบาทิพย์แน่ตอนนี้ก็อยู่แคมทางเลขอ่าจักเลขอย่างทางนี่ก็คือ
โอ้ บ่มีเลข
<laughs>
ทางน้อง
ทางเขา
ทางอันมาแต่เมืองนองเนาะสิลัดใส่บ้านดงบ้านดงสวรรค์แต่นี่หาบ้านดงสวรรค์ก็ประมาณสามสิบเนาะ
ไปได้เด้อเนาะทางนี้เนาะ
แม่นสาม สามสิบนั่นแหละคันฮอดเซโปนก็ประมาณสามห้า
ประมาณสามสิบกิโลเมตร เออแต่นี่หาเซโปนประมาณหกสิบเจ็ดสิบพุ่นใด
แม่นซะบ่
อืม
คิดว่าสามห้าแสดงว่าฮอดแถวอันนี้บ้านดง
ไกลเด้ <laughs>
อืม
แต่บ้านดงบ้านลัดเบิกปลายหั่นแต่บ้านดงฮอดเมืองนองในสามสิบหกกิโลเมตร
โอ้ สามห้าสามหก
ถือว่าไกลเติบเนาะบัดนี้แต่เซโปนหาบ้านดงเนี่ยก็ประมาณสามสิบ สามสิบปลายหน่อยหนึงนี่แหละ
อืม
ก็น่าจะประมาณหกสิบ
โดย
เจ็ดสิบแต่แต่พุ่นมานี่แต่เซโปนมานี่
เออ
เราเองก็ใช้เวลาในการเดินทางมากกะอูประมาณชั่วโมงปลายได้ทุกคนเลยก็แล่นไวบ่ได้แล้วมันขึ้นภูแล้วมันจะเป็นดอยแถวนี้เป็นภูเป็นดอยได้ทุกคนเลยสำหรับอันพี่น้องท่านใดเนาะที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเขตเมืองนองนี่ก็ควรระมัดระวังและรถบ่ให้เกินดีแท้บ่ให้เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเพราะว่าทางในโค้งแห้งเป็นเหวเป็นหยังเนาะเบิ่งคือว่าอันตรายแต่ว่าอันตรายเนาะน้องคัดเนาะน้องคัดนี่จะฮู้ดีเดินทางเที่ยวเมื่อเซโปนเที่ยวเมื่อสวรรค์ตลอดเนาะ
เออ แม่น โดย ก็โดนๆไปเทื่อหนึ่ง ไปยามมีเว
อ๋อดีดีดีเมื่อเช้านี่เห็นน้องคัดโพสต์ลง Facebook โตๆเนาะก็คือเอาลงทางเพจนำเนาะเห็นไปใส่บาตรบุญหอข้าวสลากโอ้
แม่น
ไปเสิร์ชหาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่าฮักหลายเด้อไปกับผู้ใดในมื้อเช้านี่นะ
ไปกับหลานสาวนี่เด้ แล้วก็หลานสาวคนนี้เนาะ
อ๋อ ไปกับผู้นี้นี่มันบ่มื้อเช้านี่นะ
แม่น ไปนำกัน
อ๋อเดี๋ยวคุ้นๆอยู่เห็นถ่ายรูปสามคนนำกัน
โดย
วัดเมืองนองในบลัดบ่ทันได้เข้าไปจักเทื่อเลยคนนี้ครับมีโอกาสก็สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะ
ถือว่าครั้งทำอิฐเนาะที่จะเข้าตอนแรง
ตอนแรกนี่ถือว่า อันนั้นเข้าไปวัดก่อนบ่หรือว่าจังได
เข้าวัดก่อนเพราะว่าเขาเจ้าสิเวียนเทียนอยู่วัดก่อนแล้วก็
อ๋อ
ลงไปเสไปไหลเหือไผลอยกระทงกันเนาะ
ขี่เรือบ่
โดย
แม่นก็สิมี
เวียนเทียนนี่ประมาณตอนประมาณจักโมงเนาะครับ
ประมาณเจ็ดโมง
ประมาณเจ็ดโมงเนาะอืมแสดงว่าเจ็ดโมงเวียนเทียนแหละประมาณเจ็ดโมงครึ่งลอยกระทงเนาะประมาณนั้นแหละ
อืม
ประมาณนั้นก็พอดีคันว่าเด็กหลายเด็กหลายกับอันน่ะสายตี้เขาสิเข้า <laughs> เขาสิเข้าฮันตี้เนาะก็สิบ่มีคนอันน่ะเวียนเทียนได้จักหน่อย
โอ้ โดย
โอ้เห็นบ่ทุกคนเลยเส้นทางนะเขาเจ้ากำลังเดินทางมาแต่สวรรค์แต่เซโปนพุ่นนะครับก็เป็นทางลาดยางมาต่อยได้ทางเข้ามานี้ได้ทุกคนเลยอืมเดี๋ยวนะครับกำลังสีแลแล้วโอ้บางงามๆนะ
อืม
โอ้มีความสามารถหลายด้านเนาะเรียนจบชั้นสูงมาแล้วแต่ว่าบ่ได้เรียนเกี่ยวกับ
แม่น
การเฮ็ดกระทงเนาะเกี่ยวกับการสายอ่าสายการบริหารทุกคนเลยขออนุญาตถามตอนนี้น้องคัดสเตตัสเป็นอะไรยังโสดบ่หรือว่าไง
ยังโสดอยู่เนาะ <laughs> โสด
ยังโสดเนาะโอ้ดีดีดีเอาทุกคนคันว่า ถ้าผู้ใดอยากจีบก็เปิดโอกาสให้จีบอยู่บ่น้องคัด
จีบได้เนาะ
จีบได้เนาะเออเข้าไปจีบในกล่องคอมเมนต์เพิ่นก็ได้เด้อทุกคนเด้อในใต้คลิปเพิ่นหัน <laughs> บัดละก็สิซัพพอร์ตเต็มที่เนาะคันว่าอ่าผู้ใดได้สมหวังกับสาวเมืองนองก็อย่าลืมบอกบาลัดนำเด้อบาลัดสิมาร่วมยินดีนำ <laughs> เอาอันนี้คือยังอันนั้นอยู่เนาะ
น่าจะบ่ทัน
ตอนนี้น่าจะบ่ทันบ่ตอนนี้เวลาประมาณ
ค่ำ
ทำแล้ว
สี่
สี่โมงแล้วบ่
สี่โมงยังสี่โมงยังแล้วทันอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะตอนแรกเนาะทุกคนเนาะ
พอดีเฮ็ดให้บ่ลัดเลยตัวน่ะ
โอเคโอเคเอาทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศการเวียนเทียนไหลเรือไฟลอยกระทงนำกันเนาะตอนแรกเนาะก็คือตอนแรกก็คือมื้ออื่นแล้วบลัดจังสิลงคลิปนั่นเนาะเพราะว่าเวลาลงคลิปวันละคลิปวันละคลิปเนาะคลิปยาวเนาะแล้วก็คลิปสั้นคลิปช็อตนี่ก็วันละคลิปกันแล้วก็โพสต์ซุมซนอีกวันละครั้งอีกเนาะประมาณนั้นเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะซอยเบิ่งโฆษณาให้บ่รัดจนจบเด้อเพราะว่าสิเป็นกำลังใจให้บ่รัดได้เฮ็ดคลิปเดินทางยาวๆไปหาสาวเมืองนอกนะฮักๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมาพาทุกคนไปเบิ่งอ่าภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามเนาะ อืมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นให้คลิปวิดีโอของบ่าวรัดเนาะแล้วก็บ่าวทิพย์เนาะแล้วก็น้องกี้นี่แล้วก็น้องคัดสาวผู้ไทยเนาะทุกคนเนาะ
โดย
ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะลาทุกคนไปก่อนสบายดีสบายดีน้องคัด
ดี
สบายดีน้องกี้เด้อสบายดีบ่าวทิพย์
สบายดีพี่น้อง
โดยโดยให้ร่วมกันหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยิ้มเลยนะหนึ่งสองอ่ะยกโป้ยิ้มหนึ่งสองสามผู้หญิงเห็นอย่างนี้แหละหนึ่งสองสามโอเค